สรุปเนื้อหาในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เบาะแสน้อยนิดเผยสถานการณ์ใหญ่แบ่งออกเป็นสามส่วนหลัก ดังนี้ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการปะทะและคำสอนของราชครู เท่าพเนจรเสินยอดฝีมือจากนครหยกน้อยถูกสังหารโดยราชครูสันตินิรันดร หวางมู่รัน บุตรศิษย์ของเท่าตกปลา เท่าพเนจรเสินอุ้มร่างอาจารย์ขึ้นหลังกวางและสาบานว่าจะล้างแค้น การหยั่งเชิง ราชครูสันตินิรันดรเปิดเผยว่าเท่าพเนจรเสินเป็นเพียงตัวหมากที่ถูกผู้อื่นใช้เพื่อทดสอบกำลังฝีมือของตน วิสัยทัศน์ของราชครู ราชครูตำหนิสำนักนครหยกน้อยว่าล้าหลังเพราะการปิดประตูฝึกปรือ โดยไม่สนใจความก้าวหน้าภายนอกการจำกัดตนเองในที่คับแคบจะทำให้ถูกกาลเวลาทิ้งไว้ข้างหลัง สอง กลอุบายการแพทย์ของฉินมู่ที่เมืองหลี่ เมืองหลี่ ฉินมู่และคณะพักอยู่ในจวนว่าการเมืองหลี่ที่เพิ่งถูกกองทัพจักรวรรดิปราบกบฏสำเร็จ กลยุทธ์ของฉินมู่ ฉินมู่ใช้เวลาทั้งคืนปรุงยารักษาอาการบาดเจ็บของราชครู โดยเขาจงใจซื้อสมุนไพรจำนวนมากจากกว่าสิบไร่และทิ้งกากยาถึงเจ็ดอ่างบนถนนเพื่ออำพรางรายละเอียดที่แท้จริงของตำรับยา เป้าหมาย เขาต้องการป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามวิเคราะห์ความหนักเบาและลักษณะของบาดแผลที่ราชครูได้รับ สาม การถอดรหัสและแผนการของกลุ่มกบฏที่เมืองต้าหลี่ อาจารย์วิญญาณเต๋าฉวนบัณฑิตผู้ถือตนเป็นอันดับหนึ่งด้านการปรุงยาได้เดินทางมาถึงเมืองหลี่และใช้ความสามารถเหนือชั้นของตนในการวิเคราะห์กากยาเจ็ดอ่าง การวิเคราะห์ของอาจารย์วิญญาณ เขาถอดรหัสตำรับยาได้ทั้งเจ็ดชนิดซึ่งชี้ว่าราชครูบาดเจ็บหลายจุด วิญญาณจากการโจมตีด้วยหยางพิสุทธิ์ พิษอัคคีจากการโจมตีที่หลังหัวใจ พิษแมลงไม้พิษ และบาดแผลในสมบัติเทวะทั้งเจ็ดต้องใช้ไอระเหยในการรักษา เขายกย่องฉินมู่ว่าเป็นหมอเทวดาน้อยที่มีฝีมือสูงส่งอย่างแท้จริง ข้อสรุปสถานการณ์ อาจารย์วิญญาณเต๋าฉวนยืนยันต่อกลุ่มกบฏว่าราชครูบาดเจ็บหนักจริงแต่จะฟื้นฟูจนสมบูรณ์ภายใน ยี่สิบ วันถึงครึ่งปี การประชุมลับที่วัดเล่ากวงในเมืองต้าหลี่มีเจ้าลัทธิและผู้นำกบฏระดับสูงกว่าสิบคนรวมตัวกันรวมถึงชายในหน้ากากทองแดง เจ้าวังพระกิเลส ชุยตีอี้ และนายใหญ่ครองปราสาทเฉอเจิ้งหลี่ วาระการตัดสินใจ ชายในหน้ากากทองแดงเร่งให้ที่ประชุมตัดสินใจเลือกจากสองทางเลือกที่เหอเสียวเผิง ผู้ส่งสารจากฝ่ายตรงข้ามราชสำนักนำมาเสนอซึ่งหมายถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะยอมสยบหรือใช้โอกาสที่ราชครูบาดเจ็บโจมตีทันทีขอบคุณครับสำหรับการดูเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ